<laughs> ในเพจกำลังคึกคักค่ะวันนี้โพสต์เรื่องอาจารย์ท่านหนึ่งไป อยากให้สติคนให้คนได้คิดนะคะไม่เป็นไร ใครจะว่าดิฉันมันขี้เสือกมันก็ว่าไปเถอะกูไม่วอรี่หรอกขอให้สิ่งที่เสือกมันเป็นประโยชน์ <laughs> ขอให้สิ่งที่เสือกมันเป็นประโยชน์กับสังคมมันได้ประโยชน์ดินดีที่จะเป็นคนขี้เสือกค่ะเพราะว่าชอบเสือกอยู่แล้ว <laughs> เสือกแล้วสังคมได้ประโยชน์อ่ะควรจะต้องช่วยกันเสือกเยอะๆ <laughs> นะคะ ถ้าเสือกแล้วสังคมได้ประโยชน์ก็ช่วยกันเสือกเถอะค่ะ <laughs> นะคะ มันเป็นการงานจิตอาสาใช่ค่ะมันเป็นการทำงานจิตอาสานะคะ <laughs> อย่างหนึ่งรูปแบบหนึ่ง เตือนแล้วไม่เชื่อก็ปล่อยไปปล่อยไปอยู่แล้วค่ะมันไปบังคับกันไม่ได้แล้วเราทำหน้าที่ได้แค่เตือนได้แค่แบบ ชี้นำให้สติปัญญานะคะส่วนใครจะ ได้อะไรหรือไม่ได้อะไรจากสิ่งที่เราพูดก็สุดแล้วแต่เขา มันบังคับกันไม่ได้หรอกคนคนพอมันหลงศรัทธาหลงเชื่ออะไรไปแล้วมัน กู่ยากกลับยาก กางเกงผ้ามือสอง คืออะไรคะกางเกงผ้ามือสองคืออะไร กางเกงผ้ามือสองคืออะไรเอ่ย ล่าสุดมีคนบริจาคที่ดินให้สร้างสถานปฏิบัติธรรมแล้วจะไปปฏิบัติธรรมได้ยังไงเขาไม่ใช่สายพุทธนะ เขาไม่ได้สายพุทธนะเขาลงนะพระลักษณ์อะไรของเขาน่ะ มันสายมูชัดๆมันจะไปปฏิบัติธรรมได้ยังไงมันคนละเรื่องเลย มันจะอะไรไปปฏิบัติธรรมมันสายมูมันชวนคนไปมู เขาสร้างถ้าไปสร้างเทวาลัยอะได้ไปสร้างเทวสถานไปบูชาองค์พิฆเนศองค์อะไรนั่นแหละตรงทางจะมาอ้างว่าปฏิบัติธรรมเอาสักอย่างเถอะจะเป็นพุทธก็พุทธจะเป็นพราหมณ์ก็พราหมณ์จะเป็นฮินดูก็ฮินดู อันนี้เคมทุกอย่างเลย จะเอาอะไรอ่ะจะเป็นอะไรสุดท้ายจะเป็นอะไรจะเอาอะไร นี่เดี๋ยวปักหมุดอีนี่นะ มึงไปเอาหน้ามึงมามึงไปเอาหน้ามึงอ่ะขึ้นมาแล้วมึงมาคุยกับกูมึงไม่ใช่อยากด่ากูแต่เป็นอวตาร มันดูกระจอก มันไม่ใช่ว่าเรื่องของเขาเรื่องของเขาแล้วมันชี้นำสังคม มันหากินกับความงมงายของคนมันไม่ถูกต้อง อาจารย์มึงก็เป็นตุ๊ดมึงดูไม่ออกเหรออีควาย มันก็เป็นแม่ค้าขายครีมมาก่อน กูเป็นตุ๊ดกูเป็นตุ๊ดธรรมชาติค่ะกูไม่ใช่สถาปนาตัวเองเป็นเทพ มึงจะควายก็เรื่องของมึงกูไม่มีปัญหาแต่เวลาจะมาเถียงกับกูเอาสมองมาด้วย มึงเอาแต่ของที่อาจารย์มึงให้มามึงมาเถียงกับกูไม่ได้หรอก มึงเอาความโง่มาเถียงกับกูมึงเถียงไม่ได้หรอกถ้ามึงจะมาคุยกับกูมึงเอาเหตุผลมาคุยกูไม่มีปัญหา ยิ่งมาบูลลี่เรื่องเพศสภาพก็ อาจารย์มึงก็เป็นมึงดูไม่ออกเหรอ อาจารย์มึงเป็นชายแท้มั้งน่ะอีควาย จะมาเถียงกับกูมาบูลลี่เรื่องเพศสภาพก็อาจารย์มึงก็เป็น แต่เป็นอะไรมันไม่ผิดนะมึงจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอย่าไปหากินกับความเชื่อคน จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วไม่ผิดนะขายของสัมมาอาชีวะ ไม่ใช่ว่าไปปรับฐานดวงนี่นั่นนู่นแล้วก็ต้องจ่ายเงินปรับฐานดวงแต่ละดวงอ่ะไม่มีเงินปรับได้ปะล่ะมึงปรับให้ฟรีไหม พอคนไม่มีเงินไปปรับฐานดวงเดี๋ยวมึงออกไอ้นี่ไอ้ปีเสียปีแตกของมึงน่ะ กูสาแบบกูสาออมปากแล้วนะวันแรกกูไม่พูดนะ กูแบบว่า กูคิดว่าเดี๋ยวมึงปรับตัวปรับใจทำให้ถูกให้ต้องได้ มึงจะเอากูเวอร์ชั่นไหน กูพูดได้หมดนะกูตามอาจารย์มึงมานานแล้วกูไม่ใช่เพิ่งมาตามแต่กูไม่พูดเฉยๆกูเห็นใน TikTok ตลอด กูไม่พูดเฉยๆมึงอยากให้กูพูดกูพูดได้นะ มึงไม่อย่ามาแหย่รังแตนนะกูบอกก่อนมึงคิดว่ากูจะกลัวไหมเนี่ย มึงคิดว่ากูจะกลัวไหมเนี่ยมึงเล่นผิดคนนะคะ ของดีจริงกูไม่แตะนะคะ ถ้าดีกูไม่แตะนะคนแต่กูดูออกกูไม่ใช่คนโง่ จะมาเถียงกับกูมาพูดเรื่องเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยก็อาจารย์มึงก็เป็นตุ๊ด <laughs> สมอง จะมาเถียงกับกูเอาเรื่องเพศสภาพมาพูดมึงก็แพ้ตั้งแต่พูดแล้ว มึงจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วมึงก็เป็นไปสิแต่ก่อนมึงเป็นแม่ค้าขายสบู่มึงยังเป็นได้ล่ะ มึงก็เป็นแม่ค้าขายสบู่ไปสิ ไม่ใช่มาอัพเวลตัวเองเป็นเทพองค์เทพนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายอะไรตอนแรกดูดวง หลังๆสถาปนาตัวเองเป็นเทพแล้ว มันถูกหรือเปล่า มันเป็นตุ๊ดอัพเวลเหรอเป็นตุ๊ดอัพเวลเหรอคะหรือว่ายังไง เป็นตุ๊ด up level เหรอ เตือนเพราะว่าหวังดี ที่พูดเบาอ่ะคลิปนั้นอ่ะพูดเบามากเลยนะยังบอกว่ายังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรที่มันเสียหายมากมายก็หวังดีให้แง่คิดเขาว่าเป็นคนจะช่วยคนน่ะมันไม่จำเป็นต้องมาอุปโลกอุปทานตัวเองเป็นเทพนู่นนี่นั่น แล้วมาบอกว่าหวังดีช่วยเหลือทำพิธีทำฟรีหรือเปล่า ทำพิธีทำฟรีหรือเปล่าก็ไม่ได้ฟรีนะ ไปบอกคนว่าปรับดวงปรับอะไรได้แล้วคนเขาก็เชื่อว่าเขามีคนไปคอมเมนต์ในเพจดิฉันเยอะแยะบูชาไปนะวัตถุมงคล 1,200 กว่าบาท แล้วชีวิตก็เหมือนเดิมอ่ะเขาไปคอมเมนต์เองไปดูสิในเพจดิฉันน่ะ ก็สงสารคนพวกนี้ และอีพวกที่คอมเมนต์นะดิฉันเห็นหลายเคสนะหมดเงินหมดทองมาเดี๋ยวมาบีบน้ำตา <laughs> ช่วยด้วยคุณกันหมดแล้ว เนี่ยหมดแล้วเชื่อเขาบ้านเบิ้ลไปจำนองหมดแล้ว ถ้ามาบอกกูนะกูจะเอาไม้เขกหัวสักทีนึงให้สติปัญญามาร้องไห้ต่อหน้ากูกูจะไม้เขกหัวให้ โง่ เวลาใครเตือนไม่ฟังเวลาหมดตัวนี่มาบีบน้ำตา <laughs> หมดตัวแล้วช่วยด้วยพาไปออกโหนกระแสหน่อย กูจะพามึงไปศาลาเมน กูจะพามึงไปศาลาเมนไปขึ้นเมน สภาพแบบมึงต้องเผาอย่างเดียวค่ะช่วยไม่ได้แล้ว เวลาใครเตือนไม่ฟังลูกหลานเตือนก็ไม่ฟังใครเตือนก็ไม่ฟัง เวลาหมดเนื้อหมดตัวมาร้องไห้ อ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไง จะยังไง มึงอย่าคิดว่าอาจารย์มึงเข้าองค์เข้าทรงได้คนเดียวนะมึงกูนี่ก็ทรง กูก็มีทรงเหมือนกันกูก็มีองค์เหมือนกันไม่ให้กูองค์ลงไหมล่ะกูมีองค์นะ เดี๋ยวองค์เทพมึงมาเจอกับองค์กูนี่ เดี๋ยวองค์เทพมึงอะมาเจอกับองค์กูมา <laughs> เดี๋ยวองค์เทพมึงอะมาเจอกับองค์กู <laughs> เดี๋ยวองค์เทพมึงอะเดี๋ยวกูจะเอาให้เทพมึงกลับสวรรค์ไม่ทันเลยนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกู จะวีนให้เทพมึงกลับสวรรค์ไม่ทันเลยนะ พูดดีๆแล้วแบบสุภาพไม่ชอบ เวลาให้สติปัญญาแบบสุภาพให้เงี้ยให้ดีๆไม่ชอบแหมมาบูลลี่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้จัดให้ <laughs> เดี๋ยวกูจัดให้มึงเดี๋ยวกูได้จัดให้ เดี๋ยวองค์กูประทับนะเดี๋ยวก่อน พูดดีๆก็หัดฟังบ้างนะคะ พูดเนี่ยไม่ได้อะไรได้อะไรเหรอเนี่ยพูดเนี่ย ได้อะไรเหรอไม่ใช่ได้อะไร ของดีใครอยากจะไปยุ่งล่ะก็เตือนบางอย่างมันแบบเตือนแล้วมันจบสวยไหมล่ะแต่ละคนแต่ละคนที่อ้างตัวว่าเป็นเทพเป็นอะไรเนี่ยจบสวยหรือเปล่ามันก็จบไม่สวย ดิฉันเห็นมาหลายเคสแล้วตั้งแต่เป็นพระแล้วเดี๋ยวก็สร้างเครือข่ายทำนู่นทำนี่ทำนั่น หวังดี หวังดี ไม่ใช่มาพูดเนี่ย ถ้าพูดแล้วแบบไปออกวัตถุมงคลแข่งก็ว่าไปอย่างไม่ได้ทำตะกรุดก็ไม่มีปีเสียก็ไม่ทำ ราคาถูกจะตายนะอีปีเสียเนี่ยเคยไปจ้างไอ้เนี่ยร้านทองมันทำมันจะมีร้านทองสายมู ร้านทองสายมูอ่ะมันจะมีไอ้ที่ปีเสียที่มันเป็นเอาเศษทองเอาทองแบบ มาทำเป็นรูปปี่เซียะเนี่ย ต้นทุนมันหลักร้อย ไปซื้ออะต้นทุนมันหลักร้อยดิฉันคุยกับเจ้าของร้านทองมาแล้ว ไอ้ที่มันขายขายกันอยู่นั่นนะเอามาขายมันขายหลักพันหลักหมื่น พอมันมาปลุกเสกปุ๊บมันอัพราคาเลยกำไรเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่อีพวกไปซื้อมันรู้หรือเปล่ามันไม่รู้หรอก ปี่เซียะทองคำ 99.9% ต้นทุนหลักร้อย ไม่ถึงร้อยด้วยหลักสิบด้วยมั้ง ปี่เซียะสำเพ็งเยอะแยะมากมาย อีพวกศรัทธานี่ก็แบบโหไม่ศึกษาก่อนเลย เคยไปไลฟ์ให้ร้านทองร้านทองเขาเอาไว้แจก เขาเอาไว้เป็นของแจกคนดิฉันก็ถามตรงๆเลยเนี่ยเท่าไหร่ต้นทุนบอกว่าคุณแพรรี่อยากได้ไหมล่ะดิฉันก็แอบถาม คุณแพรรี่อยากได้ไปแจก FC ไหมพี่ทำให้ได้นะราคาหลักร้อยไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย เวลามันเอามาขายมันขายหลักพันแล้วมันก็โอ้ยอาจารย์ช่วยคนอาจารย์มีเมตตาเหลือเกินมันเอาเงินที่ไหนมาช่วยพวกมึงก็เงินที่พวกมึงไปโง่จ่ายให้มันไง มันขายปี่เซียะ100 องค์มันก็ได้แล้วถ้ามันขายองค์ละหมื่นมันได้เท่าไหร่แล้ว100 องค์มันได้เงินเป็นล้านแล้ว แล้วมันเอาเงินมาทำบุญ10,000มึงว่ามันโอ้ช่วยเหลือมีพระคุณ มันก็เอาเศษเงินจากที่มันขายวัตถุมงคลนั่นแหละมาสลัดให้ แม่น้ำหนึ่งก็บอกราคาหลักร้อยก็ใช่ไงดิฉันเคยไปอันนี้ดิฉันเคยไป ไลฟ์ให้ร้านทองเขาพูดเลยหลักร้อย แล้วหวังดีจริงจะทำแบบนี้เหรอเอาถ้าคนหวังดีจริง อันนี้ไม่ได้พูดเคสไหนนะพูดรวมๆเลยมันจะอันนี้หรือเปล่าล่ะ ถ้าหวังดีจริงคนถ้าหวังดีแต่แรกแล้วจะเอาของมาหากำไรกับลูกศิษย์เหรอมันไม่ใช่หรอกมันเขาไม่ได้หวังดีเขาหวังเงิน ก็พูดไปตรงๆว่าหวังเงินก็จบไม่อาจารย์ไม่ได้หวังดีนะอาจารย์หวังเงินก็มาช่วยกันซื้อมาช่วยกันบูชาหน่อย ก็จบ ไอ้ก็จะไม่ว่าสักคำเลยให้มันรู้ให้รู้ตั้งแต่อ๋ออาจารย์มาหวังเงินนะคะโอเคค่ะอ่ะจะได้รู้อ่ะก็จบก็พูดมาให้มันตรงๆสิว่ามาหวังเงินไม่ได้มาหวังดี แล้วมาอ้างว่าหวังดีแต่ขายของกำไรเท่าไหร่ ธุรกิจที่มันหากินง่ายที่สุดก็คือธุรกิจกับความเชื่อนี่แหละดิฉันจะบอกให้ ที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย เวลามาเตือนมาฟังบ้าง หวังดีเสียดายตังค์ เก็บตังค์ไว้เถอะ